เราจะเอาตุ๊กแกปลอมมาเรียกตุ๊กแกจริงมาดูกันนะคะ ว่าเจ้าพันล้านจะออกมาไหม เห็นขาเขาแล้วนะคะ เอาไปแย่ดู มาไหม ไปแล้วเหรออุ้ย นี่มันกัดเพื่อนอะ กัดเพื่อน โอ้ยมันกัดติดเลยอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันแรง มันงับเจ้าตัวนี้ติดเลยนะคะ เฮ้ยสวยแล้ว <laughs> พันล้านพันล้านปล่อยเพื่อนก่อน พันล้าน พันล้านปล่อยเพื่อนก่อนไม่ปล่อยเลยนะมีแรงดึงมหาศาลมาก ดึงเพื่อนเนี่ยติดนึบเลยเนี่ย ดูดิ อุ้ย ปล่อยออกมาแล้วนะคะดูนี่ โอ้ยน้ำลายท่วมหัวเลย ดูพันล้านดุมาก พันล้านดุมาก งับหัวเพื่อนน้ำลายท่วมเลยอ่ะ โอ้ยอย่าไปเล่นกับตุ๊กแกนะคะโอ้ยแรงกัดเหนียวมากเลยบอกเลย